สถานีวิทยุศึกษารายการภาษาพมา่าชุดภาษาและวัฒนธรรมเมียนมาเมียนมายีน e จีมูเน่ปาตาสกาสวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพมา่าชุดภาษาและวัฒนธรรมเมียนมาผมมาดีสอนประกอบกิจครับวันนี้พบกับอาจารย์ตูสานอาจารย์ตูสานหน่อยเช่นเคยนะครับมิงลาบาสยามะมิงลาบาชีดิฉันตูสานหน่อยค่ะวันนี้เป็นตอนที่49นะครับนําเสนอเรื่อง เครื่องแต่งกายของชาวเมียนมาตอนที่หนึ่งครับคําว่าเครื่องแต่งกายภาษาเมยียนมาพูดว่าวุตสง่งนะคะก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนาเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับเครื่องแต่งกายพื้นเมืองตามประเพณียยาวุตสง่งยยาวุตสงทุกวันนิดา นี่ได้นิได้สวมใส่หรือแต่งตัววุวุสภาพสังคมลูเนมูปงซาลูเนมูปงซารูปแบบปงซาปงซา,งาสุภาพสตรีหรือผู้หญิงอมีวตะมี มิวต์มีร่างกายโกโกโกส่วนบนหรือท่อนบนอปอบไบอปอบไบเอวค่าค่ายาวเชเชอินจ <Y au. S 2> ี G. เอ็นจีส่วนล่างหรือท่อนล่างเอาไปเอาไปพันรอบปะปะผ้าถุงที่เย็บติดไว้ให้นุ่งได้ไอ้กวินทามีกวินท์ทมีสุภาพบุรุษหรือผู้ชายอมิวตา มิวตาเสื้อเชิตช้ตเช็ตอ็นจีเชตอนจีสรงปะโซปะโซสองฝั่งหรือสองข้างนับแพะนแพะซ้อนหรือทับแท <ะ S 2> ปิดบังหรือ คลุมพิพิเสื้อนอกสำหรับผู้ชายเมียนมาไดโปอินจีไดโปอินจีการงานอโลงานอโลอโลคุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนาที่หนึ่งกันเลยนะครับเมียนมาลูมิโอโดยกาอกคูตแทที โยยอาฮุสงโกนี Unter ่ไดป่มมันวุฒนิจะดงเปนหนอหอดเถมิมะยาติอุดุม่ปงซันเนอะติ่นต่อซงปงซันจ่องบาเชดงกระเแกะอะคูโลเปนวุจะดะลาบ่ะอะคูคิวุสะจาปงกะเชดงกะตามันลูรันซาฤวุจะเรปงซันมาอ๋อหอด ออโหล่ะอมีทมิฤกูอปอบายงะข้าอธิษีเถอิงจีกูวุบีกูเอาปายมาปะวียะเรกุนทมิเนวิจะเดอมีตาฤแลอปอบายกะชะอิงหีวุบีกูเอาปายกูทมิวิจะเดเนาะอมีตาฤเยกูเอาปายมา กุเตหุกุปะโซลุขอเอยอะมีธมีน่ะอะมีตาวุปุงฆะโกตูบาดะลามะบุษิณอะมีธมีตี่กะตะเพ็ดแท้กูเวพ้องปีวุเตอะมีตาตี่กะษิเภอะอะเลหมันนะเพ็ดกะอะดูลาถะปีพ้องเนอะมีตาตี่ฉะอิ้งออปอกะ าดฉปุ่งอินทรีลูขวบได้ตงบีแม่าด้ปต่งอินทรีกูป่วยตัวเด้อเฉิงลูกตวเด้อเฉิงกัดลูปีตามบทสนทนาที่หนึ่งกันนะครับมีมาลุมยูถุยกาคูแท้ท่ยูยาวุ่นโงนี่ได้ปุ่มมา วุหนีจาดงเบนุทุกวันนี้ชาวเมียนมายังคงสวมใส่เครื่องแต่งกายพื้นเมืองกันอยู่ทุกวันเป็นปกติเลยนะโฮเต้โฮเต้เมียนมายาดีอุดุลเนมูปงเจนเนอตินโตโซปงเจนเจ้าบาค่ะเป็นเพราะว่าเป็นรูปแบบที่เหมาะสมที่สุดกับสภาพอากาศและสภาพสังคมของเมียนมา เชดงกระเดกอะอคูลูบเบวุจาดาลายะตั้งแต่สมัยโบราณก็สวมใส่กันอย่างตอนนี้เหลอครับอคูเควุซาจาโปงะชชดงะตาเมนลูเดน,นซาดุยวุจาเดปงซันบาลักษณะการแต่งกายในยุคสมัยรูปแบบการสวมใส่ของคนระดับชนชั้นสามัญในสมัยโบราณอ๋อห้ล่ละ อ๋อรครับมิวตมีดวยกูเอ,อาไปง่ะค่าที่ฉีดเดอองฉีกูวุบีกูเอาไปมาปะวุยากูเอาไปมาปะวุยาเดวกวุนทมีเนวิจารเดท่อนบนของร่างกายผู้หญิงทั้งหลายสวมใส่เสื้อที่ยาวจนถึงเอวและที่ท่อนล่างของร่างกายสวมใส่ผ้าถุงที่ต้องพันรอบกัน อมิวตาดุยเลอโปงะเองชอิเงจีกูวุบีกูเอาไปกูทำเอวุาจารเลยเนาะสถานีวิทยุศึกษาพวกผู้ชายเองก็ใส่เสื้อเชิ้ตที่ท่อนบนและที่ท่อนล่างของร่างกายก็ใส่ผ้านุ่งกันด้วยนะอมิวตาดุยเยกูเอาไปกันด้วยนะอมิวตาดุยเยกูเอาไปมาวุาจเจอาวุกู ปลผ้าที่สวมใส่กันที่ท่อนล่างของผู้ชายนั้นเรียกว่าปะโซอมิลตามีเนอมิลตาโมดูบาตาแล้วลักษณะการสวมใส่ของผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนกันหรือเปล่ามาดูบาบูชิอมิวตามีดวยกาจะแพทเทโกเบพมีวูเดอมิวตาดวยกา เชบะอเลมานแพกย์เชบะอเลมานแพก,ก็ะดูละหับ,บีโพเน่ไม่เหมือนกันค่ะพวกผู้หญิงจะใส่โดยคลุมแค่ข้างเดียวเท่านั้นพวกผู้ชายจะคลุมทั้งสองข้างโดยเอามาทับซ้อนกันที่ตรงกลางด้านหน้าเ,<อ>เสื้อที่ต้องสวมทับเสื้อเชิ้ตของพวกผู้ชายนั้นละ่ะเรียกว่าอะไรหรือ ไต้ป่งเอ็นจีลูคอวาร์เร่รเรดเมัไต n g ป่ง a อ็นจกีก้โบเตัวเร่เอลูตัวเร่เอชกะลูเอบีตามเอชมิวมามาวุดเอชมิวมามาวุดจับาูเรียกว่าเสื้อใต้โปง่งแต่ว่าไม่นิยมใส่เสื้อใต้ป่งกันในเวลาปกตินอกเหนือจากเวลาไปงานหรือเวลาไปทำงาน คุณผู้ฟังครับเรามาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับในเมื่อครู่นี้กันนะครับ,นนรนนรบสำนวนแรกมิมาลุมิอุดุยกาอคูเทติโยยาวุสงโงนี่ไดปงมาวุณิจารดงเบมิมาลุมิอุดุยกาอคูเทติโยยาวุณิปงมาวุณิจารดงเบแปลว่า ทุกวันนี้ชาวเยามายังคงสวมใส่เครื่องแต่งกายพื้นเมืองกันอยู่ทุกวันเป็นปกติเลยนะคะในประโยคนี้คำว่าเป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 ็นคำจำกัดความหมายแปลว่าเพียงแค่เพียงเท่านั้นนะคะคำว่าเปมาเติมหลังคำนาม หรือกริยาที่อยากจะจำกัดความหมายนั้นๆน,น,นะคะยกตัวอย่างการใช้คำนี้เช่นขยี้ตัวใหญ่บอมบีชเชเบวุป,ปาขยี้ตัวใหญ่บอมบีชเชเบวุป,ปาแปลว่าเวลาออกเดินทางสวมใส่แต่กางเกงขาย,ยาวเถอะเอ้งมาเบทมีมาซาเม เอมาเป้ทามิเปียนลาซาเมแปลว่าจะกลับมากินข้าวที่บ้านสำนวนต่อมามิวเตมิรุอปโปไบงะฆาอติชีเดอเองจิโกวูบีโกเนวูจาริมิวเตมิรุอปโปไบงะฆาอติชีเดอเองจิโกวูบีโกเอาไปมาปะวูยาเร เวนเทมีเนี่ยวิจารณแปลว่าท่อนบนของร่างกายผู้หญิงทั้งหลายสวมใส่เสื้อเสื้อที่ยาวจนถึงแอวและที่ท่อนล่างของร่างกายสวมใส่ผ้าถุงที่ต้องพันรอบกันนะคะในประโยคนี้คำว่าปีปีแปลว่าเสร็จแล้วเป็นคำอี แปลว่าเสร็จแล้วเป็นคำปัจจัยแสดงความต่อเนื่องของการกระทำโดยจะนำคำว่า b มาใส่ระหว่างคำกริยาสองคำหรือประโยคสองประโยคเพื่อแสดงว่าทำการกระทำหนึ่งตามด้วยอีกกระทำหนึ่งนะคะยกตัวอย่างการใช้คำนี้ในประโยคอื่นๆเช่นมันเนเพียอนาอยู่ป e ซาพเมมเนแนบียงอนาอยู่ปีซาพเมแปลว่าวันพรุ่งนี้แปลว่าวันพรุ่งนี้จะพักผ่อนแล้วอันหนังสือมูหยาปีเล่ยันไดนี่เดมูหยาปีเล่ยันไดนี่เดแปลว่าฝนตกและ โลลกังฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีมาลูมิวโดยกาอคุแททิยุยาวุสงโกเนไดปงมาวุนิจซาดงเบนเนาะเข้าใจมีมายาดีอุดุลูเนมูปงจันเนอะติ่ตอซงปงจันจองบาเอ่วุจจัดาลาบยาอคุคิวุสซาจ้าปงกาเชดงกาตามันลูเรนซาดุย wù zhà de bēng zàn ma ò hòu lǎ ā miáo tāmī ruǐ gū à bǎo bái ngā kà à tì xiē bái ngā kà à tì xiē de yīng xī gū wù bī gū ào bái mǎn bā wù yà de gū yīn tēměi ne wù zhà de ā miáo tā duǐ le à bǎo bái gā chà yīng xī wù bī โกอ้าวไปกูทําไมวุจะดันเนาะเอโกอ้าวไปมาวุเตะวุโกปะโซลุขอเด้อมีตมิเนี่ยอมีตาวุปงกะโกตุบะตะล่ะไม่ดูบ่ษิ่อมีตมิ2กะตะเพ็ดแท้กูเวพ้องปีวุเตะอีวุเตะอมีตา2กะษิ่แบอเล่หมา2แพ้กะ အတူလာထက်ပြီးဖုံးနေအမျိုးသားတွေချက်အင်းကြီးအပေါ်ကထ่วดက်အင်းကြီးကိုရပဲလို့ခေါ်ပါတယ်ใต้ปုံใต้ปုံအင်းကြီးလို့ခေါ်ပါတယ်ดับบิเมใต้ปုံအင်းကြီးကိုปวยตွားတဲ့အချိန်အလုตွားတဲ့အချိန်ကလွေပြီးตาမှန်အချိန်မျိုးမှမဟုတ်တတ်ကြပါဘူး สถานีวิทยุศึกษาอุดตจ้าบาบูสถานีวิทยุศึกษาบทสนทนาที่สองเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับกางเกงบอมบีบอมบีบบกระโปรงะสก,กะ,สก,ก,ะกาวองวัยรุ่นลูงเงยาย ลูงเงบ้าเครื่องแบบยูนิพาวยูนิพาวสถานที่เนียาเนียเกี่ยวข้องปะแตะปะแตะสีสะก้าวก้าวสวมใส่บางอย่างบนหัว สางสางอาวุธสักป่าบาอาวุธสักป่าบาหมกออกวออกโอทอโอทอสำเร็จรูปหรือพร้อมใช้อสซินดีอสซินดีอสซินดีผ้าโพกศีรษะกามเป้า กางเปลาผมยาวสบินชีสบินชีรองเท้าแตะแบบคีบเนี่ยพนะแบบคีบ,บคเนี่ยพนะเนี่ยพนะรองเท้าหุ้มสน้นชูพนะชูพนะหนังตะเยตะเย กัมมีกดีบาตำน,นาที่สองกันเลยนะครับอิงเกลดุยโอชโูเดอเชนเล่ากเดกามิมาลุมิโอดุยบอมบีสก,กัตกาวงซาเดโนดายอวุซารุย,ว,ว,ว,ยวุลาจาเดมิมาลูมิโอได้าลาบยาโอได้าลาบยามาพบบาบูลุงเอไปเนยอยูย่ในพังว,วุด้วย ดูတွေหลောက်ပါเบ้อะคุกิ้มาหลู่ต้ายนี้บาหลောက်อนาฏไตอะวุอสาวุเนจะบีเนาะโหดเตตาใบเมตาดนาใบเนปัณญาใดหมาร่อบ้องบีสกะโกมะหวดจะบุอะมุต้าတွေก้าวมาซาวแทอะวุสัพปาเน่ลุ่ถาแทอุฒโถโกเบโลคอตะแลเอราอุฒโถมะหုပ်ผู อเซนติวุโลยาอองลุบทาเดมะชียูยากางปองบาออกางปองลาโอเคชีโดงกะดออะมิตาได้ซะเพ็งชีถ้าดอปะวาบาเนี่ยปองทายะเดลีเมียนมาไดหญ่พะนะกูเบวุจจพะนะกูเบวุจจเดเนาะโหดเตดาบีเม อัน,นได้วุโซวูเย่ชูพันกูโกวูจ่เดจะนอดด้วยบูเดเนี่ยพนาายันัได้กะอามิวอัสซามาตูจ่าบูนี่ได้วูเดปงซางะแนน,นุ่ยหมากะดีบาเนี่ยพันกูโกวูจ่าเดอคุณผู้ฟังครับเรามาฟังคำแปลของบทสนทนาที่สองกันนะครับอังกฤษดว,วีโอโชเดชิงเล่ากระเดกะ เยอรมนีโอดวยบั้งบีสักกาวน์ซาร์เรกาวน์ซาร์เรเอาใจอาวุธซา,า,วา,วาวดวยเวลาจาดัดเตะตั้งแต่ประมาณเมื่ออังกฤษปกครองชาวเยอรมาก็เริ่มแต่งตัวกันด้วยเครื่องแต่งกายแบบตะวันตกอย่างเช่นกางเกงกระโปรงและเสื้อคลุมยาวคลุมยาวเยอรมนีได้หรอพี่อะ ชามยันมาทุกคนเหรอครับมหัป่าบูลุงเอไปเนยูนีพองวุฒิดูดุยเล่าบาเบไม่ใช่หรอกเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นกับคนที่สวมใส่เครื่องแบบเท่านั้นลหละอคุคิดในยุคสมัยนี้แทบจะทุกคนสวมใส่เครื่องแต่งกายแบบตะวันตกกันเลยนะโฮเดาเบเมตาธนาไปเนปัตเตเดนิยาไดมารอด บองบีสักกาโกมวูจาบูค่ะแต่ว่าแต่ว่าตามสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนานั้นไม่สวมใส่กางเกงหรือกระโปรงกันอเมียทาดุยเข้ามาสองเดอวุสะป้าป้าเน่ลูกทาเดอโอโทโกเปลูคอเะเลหมวกที่ทำมาจากชิ้นส่วนผ้าบางๆใส่อยู่บนศีรษะของผู้ชายนั้นเรียกว่าอย่างไรหรือ เอ็ดะโอทอมฮอบผู้ a s c e n d i n วุลยยาอุลูทารดมีมาเชียโยยะกังบางบานั่นไม่ใช่หมวกหรอกเป็นผ้าพพกศรีรษะแบบพื้นเมืองโบราณของเมียนมาทิศพื้นเมืองโบราณของเมียนมาที่ทำขึ้นเพื่อให้พร้อมใช้สวมใส่ได้เลยโอ้กังบางล่ะอ้อ้าโพกศรีรษะเหรอโอเค ชีดองการโรอมิูตาใดสบินชีทาร์โรปวาบาเนป่ปองทายาเดลีค่ะในสมัยโบราณน,นั้นผู้ชายทุกคนไว้ผมยาวก็เลยต้องโพกผ้าไว้ด้วยผ้าบางไงละ่ะเยมาได้เนป์นากกเววุจ่าเดนเนาะชาวเมยียนมาทุกคนใส่แต่รองเท้าแตะแบบคีบกันนะโเคดาเบเม อันนาอใจวุส่งวุยชูพนกูวุจ่าเดอค่ะแต่ว่าถ้าใส่เครื่องแต่งกายแบบตะวันตกก็ใส่รองเท้าหุ้มส้นกันสถานีวิทยุศึกษาจโน้วยพูเดีหยพนาใจงะอามิวะพนใจงะอามยวอาซามาดูจ้าบูรองเท้าแต่แบบคีบที่ผมเคยเห็นทั้งหมดรูปแบบไม่เหมือนกัน นีได้วเดป,ปงซางกะแต่ยีเนียพนาเนปวยแลนดุยมากะดีบาเนียพนกักกวูจาดีบาเนียพนกักกวุจาเดรูปแบบที่สวมใส่ทุกวันนั้นเป็นรองเท้าแตะหนังแบบคีบกับตามพิธีต่างๆนั้นสวมใส่รองเท้าแตะกำรรมยีแบบคีบกันคุณผู้ฟังครับต่อไปมาดูสนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนากันนะครับ สำนวนที่หนึ่งเมียมาลูมิโอได้หรืเมียมาลูมิโอได้หรแปลว่าชาวเมียมาทุกคนหรือในประโยคนี้คำว่าได้ได้เป็นคำเติมท้ายคำนามเพื่อสื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในภาษาไทยแปลได้ว่าทุกทุกนะคะ ยกตัวอย่างการใช้คำนี้ในประโยคอื่นๆเช่นสายงกาสบวยได้มาอาตีบูสายงกาสบวยได้บวยได้มาอาตีบูแปลว่าโต๊ะอาหารทุกโต๊ะในร้านยังไม่ว่างอวุอาซาได้อายาวลาเดอวุอาซาได้อายาวลาเด แปลว่าเสื้อผ้าเดูดวยแล้วปาเบลุงเงยไ้เนี่ยอยู่ในร้าว,ว,วูดดูดวยแล้วปาเบแปลว่าเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นกับคนที่สวมใส่ครึ่งแบบเท่านั้นแหละใส่ครึ่งแบบเท่านั้นแหละในประโยคนี้คำว่าแล้วแล้ว แปลว่าเพียงพอประมาณการหรือปริมาณนะคะถ้าพูดถึงตัวเลขเช่นเวลาหรือจก็อาจจะแปลตรงตัวได้ว่าประมาณหรือราวๆนะคะถ้าพูดถึงสถานที่ก็อาจจะแปลได้ว่าแถวๆหรือระแวกนะคะถ้าพูดถึงสิ่งของ ก็อาจจะแปลได้ว่าเพียงแค่เพียงแค่เพียงแต่หรือเท่าเทียมเป็นต้นนะคะยกตัวอย่างการใช้คำนี้ในประโยคอื่นๆเช่น dilu apu jeng laukka nilu gounde dilu apu jeng l a u k ี a nilu j e l a u k a nilu g a n d e แ,ลลลป,แลลปลว่า อุณหภูมิประมาณนี้สบายดีมันเน่เช่านายเล่ามาพยาตัวเมมันเน่เช่านายเล่ามาพยาตัวเมแปลว่าจะไปเจดีมองเช้านะคะคุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับอิงเกลดุยโอชโวเดอาเชงเล่ากระเดกะามีมาลูมิโอดุยบอมบีสกั กา,าวซาเร่ณตอนอู้อสาฤวุละณตอน,นตอู้อสาฤวุละจาเด่เมีมมยน่าหลุမျိုးတိုင်းလားဗျမဟုတ်ပါဘူးလူငယ်ဘိုင်းเนี่ยยูนิฟอร์มဝတ်တွေ့သူတွေလောက်ပါပဲအခုခေတ်မှာလူတိုင်းကြီးပါလောက်အနောက်တိုင်းအမှုအสาဝတ်နေကြပြီเนาะဒါပေမဲ့တာဒနာဘိုင်းเนี่ย ပတ်တဲ့တဲ့နေရာတိုင်းမှာတော့ဘောင်းပြီးစကတ်ကိုမဝတ်ကြဘူးအမြုသားတွေကမှစောင်းတဲ့အဝတ်စပါပါနဲ့လှုပ်ထားတဲ့အုတ်ထုပ်ကိုဘယ်လိုခေါ်သလဲအဲ့ဒါအုတ်ထုပ်မဟုတ်ဘူးအစင်းသေးဝှလို့ရအောင်လှုပ်ထားတဲ့မြမရှေးရိုးရာ gaon ပေါမ်ပါအော် gaon ပေါမ်လားဟုတ်ကဲ့ ชีดงกะร่ออมูตัยสภินชีทะร่อปวะบ้าเนปองทาเนปองทายะเดลีเมมัยตัยหญ่พะณัคโกบะวุจัจเดนอหอดเดะดาบิเมอะน่าวตัยวุสงวูยิงชูพะณัคโกวุจะเตจนอต้วยปูระหญ่พะณะตัยกะอะมูอะซะมะปงซังงะ ตีเงียบพนันเนปวยเล่หนหวยมากระดีบา,า,าเงียบพนักกูผู้จเดสถานีวิทยุศึกษาสุภาษิตชวนคิดจากเมียนมาซินซาสยากางเนะเนยมาสกโบรสำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตท,ที่สกัโบรสำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตท,ที่ว่าตะคาลาเมปยาปโซตะคาลาเมปยาปโซ แปลตรงว่ามาครั้งหนึ่งสรงย้อมครามคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือตะขาลาแปลว่ามาเมพยาปะสู้แปลว่าสรงที่ย้อมสีครามนะคะความหมายของสุภาษิตนี้คือมาครั้งหนึ่งก็ใส่สรงที่ย้อมครามมามาอีกครั้ง ก็ใส่สรงแบบเดิมการกระทำที่หยุดอยู่กับที่ทำอะไรซ้ำๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนานะคะคุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพมา่าชุดภาษาและวัฒนธรรมเมียนมาเรื่องเครื่องแต่งกายของชาวเมียนมาทำเมียนมาเรื่องเครื่องแต่งกายของชาวเมียนมาตอนที่หนึ่งได้หมดลงแล้วนะครับ พบกับผมบริตสัมประกอบกิจและอาจารย์ตูสานไวได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงกาลาบาคหมยะสวัสดีค่ะมิงกาลาบาชิีสถานีวิทยุศึกษา